ราตรีนี้เงียบสงัดดีนะครับ คุณคงไม่ชอบมันเท่าไหร่ เพราะความเงียบมักนำมาซึ่งสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวกว่าเสียงใด ๆ ผมมีเรื่องเล่าจากบ้านเก่าหลังหนึ่งที่อยู่สุดซอย บ้านที่ไม่มีใครกล้าเฉียดใกล้หลังตะวันตกดิน บ้านที่มีห้องใต้ดินปิดตาย หลายสิบปีก่อน มีเด็กสาวหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ครอบครัวเธอรื้อค้นทุกซอกมุม แต่กลับไม่พบแม้แต่เงา จนกระทั่งมีคนได้ยินเสียงกรีดร้องแผ่วเบา เล็ดลอดออกมาจากห้องใต้ดินที่ถูกปิดตายด้วยโซ่ตรวนสนิมขระ ไม่มีใครกล้าเปิดมัน จนกระทั่งเจ้าของบ้านคนใหม่ย้ายเข้ามา เขาไม่เชื่อเรื่องผีสาง เขาจึงตัดสินใจพังประตูห้องใต้ดินลง สิ่งที่เขาพบคือความมืดมิดและกลิ่นอับชื้นคล้ายซากศพ เมื่อเขาจุดไฟฉาย สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าทำให้เขาแทบหยุดหายใจ ผนังห้องเต็มไปด้วยรอยขีดข่วน ราวกับมีใครพยายามตะเกียกตะกายหนี และที่มุมห้องกองกระดูกเล็กๆ สวมชุดกระโปรงสีขาวซีด แม่อยู่ไหน แม่อยู่ไหน เสียงนั้นแว่วมาตามลม ทำให้เขารู้ว่าเสียงกรีดร้องที่ได้ยินไม่ใช่เสียงของคนเป็น คืนนั้นทั้งคืน เขาไม่ได้นอน เขาเห็นเงาเด็กผู้หญิงยืนอยู่หน้าประตูห้องนอนของเขา มองมาด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ราวกับต้องการจะสื่อสารอะไรบางอย่าง และทุกครั้งที่เขาพยายามจะเข้าใกล้ เงาจะค่อยๆเลือนหายไป ความตายไม่ใช่จุดจบเสมอไป คุณว่าจริงไหม เรื่องราวนี้ยังไม่จบลงง่ายๆ มีบางอย่างในบ้านหลังนั้นยังคงรอการเปิดเผย ราตรีหน้า ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงสิ่งที่รอคอยอยู่ หากคุณยังกล้าพอที่จะฟัง